ไฮไลท์วันนี้เนี่ยฮะนำตัว Toyota Fortuner ไมล์ 50,000 กว่ากิโลมาให้ FC ท่านได้ดูกันค่ะ คันนี้เนี่ยฮะเป็นตัว Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V นะคะปี 2018.19 ไมล์ 50,000 กว่ากิโล รถบ้านมือเดียวของห้างป้ายแดงคันนี้เนี่ยฮะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ ประมาณ 17,000 กว่าบาทต่อเดือน ราคาเต็มนะคะ 949,000 บาทนะ ตัวนี้ได้ยางมิชลินปี 2023 ทั้ง 4 เส้นด้วยนะพี่นะ สภาพด้านนอกด้านในคือสวยมากๆค่ะ นะด้านในนี้เลยค่ะพี่ให้ดูแค่น้ำจิ้มพอนะรถโครงสร้างเดิมๆโรงงานค่ะ สภาพด้านนอกด้านในคือสดใหม่มากๆค่ะพี่ ตัวนี้นะ ใครสนใจมองหาตัว Toyota Fortuner อยู่นะคะคันนี้รีบเลยพี่ ผ่อนสบายๆฟรีดาวน์ได้ด้วยค่ะ หรือลูกค้าท่านไหนอยากวางเงินดาวน์ได้เลยนะจ๊ะพี่ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะ ไม่ใช่กรุงเทพก็ซื้อได้เลยค่ะพี่จ๋าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลย สนใจรุ่นนี้คันนี้นะคะติดตามได้เลยนะพี่นะคลิปนี้เอมมี่พาชมรอบคันเลยนะคะว่าจะเป็นตัวโครงสร้างด้านนอกด้านในนะคะคันนี้จัดเต็มแน่นอนพี่นะสนใจคันนี้นะคะเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะวันนี้อยู่กันกับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่อัปเดตรถนะคะ Toyota Fortuner ค่ะ คันนี้นะคะตัวรถปี 18.19 ไมล์ใช้งานเพียง 52,000 กิโลค่ะพี่ ตัวนี้ไมล์เดิมไมล์แท้โรงงานแน่นอนนะคะไม่มีการกอไม่มีการกลับเลขไมล์แน่นอนค่ะพี่จ๋ารถมือเดียวออกห้างประวัติศูนย์เลย ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคันนี้ book service ออนไลน์ค่อนข้างมีครบเลยค่ะพี่สำหรับท่านไหนนะคะสนใจคันนี้นะ เปิดขายในราคา 949,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยออกรถ0บาทค่ะพี่จ๋าไม่ต้องเชื่อนออกรถแม้แต่บาทเดียวค่ะพี่ คันนี้เนี่ยฮะรถบ้านมือเดียวนะ ปี 18.19 ไมล์52,000 กิโล ราคานี้นะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 บาท ไม่เกินนี้ต่อเดือนค่ะพี่ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นนะคะสำหรับท่านไหนสนใจรีบเลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์เอมมี่อยู่นะคะพี่จ๋าทักมาโทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่จ๋าสำหรับด้านหน้านะ ตัวไฟคู่หน้าเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ bi-beam LED ค่ะพี่ มาพร้อมกับตัวไฟเนี่ยนะ LED ด้านหน้าถึง 4 ดวงด้วยกันสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋าตัวกระจังหน้าคันนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถสีขาวมุกค่อนข้างสวยงามเลยค่ะ ตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานนะคะติดตั้งให้แล้วนะคันนี้นะคะเจ้าของเดิมนะ ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะพี่ ชุดแต่งนี้เลยนะสวยๆเลยค่ะพี่จ๋าชุดแต่งอพอลโลนะคะ เห็นไหมคะขออนุญาตแป๊บนึงนะนี่ เป็นชุดแต่งของอพอลโลนะคะรอบคันเลยนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋าไม่ค่อยมีท่านไหนนะ แต่งอย่างนี้นะพี่นะ ขับคันนี้มีเอกลักษณ์แน่นอนสำหรับตัว Toyota Fortuner นะคะ 2.4 รุ่น V ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะ รับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะ ว่าจะเป็นพวกเส้นสายของทางตัวรถค่อนข้างเดิมโรงงานเลยค่ะพี่นะคะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะคันนี้นะ สภาพสวยๆยังน้องป้ายแดงเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวล้อแม็กอลลอยขอบ 18 ค่ะนะคะแม็กอลลอยสี two-tone ขอบ 18 พร้อมยางมิชลินนะคะยางมิชลินปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะพี่แม็กอลลอยนี้ได้ขอบ 18 นะ ตัวแม็กค่อนข้างสวยงามเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยการกินถนนกินฟุตบาทนะพี่นะ สวยๆเลย ซุ้มล้อด้านในค่ะเนี่ยนะนี่เลยนะ รอยแต้มสีนะ ต่างๆ ทุกอย่างคงสภาพเดิมหมดเลยพี่ไม่มีร่องรอยสนิมค่ะ นะคะโครงสร้างด้านในเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่จ๋าไม่มีการชนถึงตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอนนะจ๊ะพี่ กระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะตัวกระจกมองข้างเนี่ยสีขาวมุกเนาะสีเดียวกับทางตัวรถเลย สวยๆเลยค่ะคันนี้ กุญแจเป็น smart keyless ค่ะพี่นะคะเป็นกุญแจ smart keyless เนาะแล้วก็ด้ามเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมกันรอยนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวขึ้นด้านในสตาร์ทให้กับ FC ท่านดูเลขไมล์กันค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะพี่นะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลแบบดิจิตอลค่ะนะคะเดี๋ยวให้ดูตัวเลขไมล์สักครู่หนึ่งนี่ค่ะพี่จ๋าไมล์57,308 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนไม่มีการกอการกลับค่ะพี่จ๋าตรวจสอบได้เลยนะพี่นะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลทุกอย่างชัดเจนแบบดิจิตอลเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องเล่นคันนี้นะเป็นหน้าจอสัมผัสจากทางโรงงานโตโยต้านะคะมีตัว Navigator ระบบนำทางแม่นยำให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตัวแอร์ค่ะนะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะพี่ สภาพด้านในคือสวยงามมากๆค่ะพี่จ๋าลวดลายไม้สวยงามชัดเจนเนาะไม่มีริ้วรอยการใช้งานหนักค่ะพี่จ๋าที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง นะคะหัวเกียร์สวยๆอย่างนี้เลยพี่นะคะเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะที่พักแขน นี่ที่เก็บสัมภาระนะคะ คือด้านในสภาพดีมากๆเลยนะคันนี้กลิ่นใหม่ ไมล์50,000 กิโลค่ะนี่เลยตัว Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V นะคะปี 2018.19 นะคะ ราคา 949,000 บาทค่ะรถบ้านมือเดียวของห้างป้ายแดงนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยพี่ผ่อนสบายๆนะคะ 10,000 ปลายๆต่อเดือนเท่านั้นนะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ค่ะนะคะตัวพวงมาลัยกันบ้างดีกว่าค่ะพี่จ๋าคันนี้เป็นตัวพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะเดิมๆโรงงานเลยนะพี่นะหนังสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่มี multifunction จัดเต็ม multifunction ด้านซ้ายนะคะจะ control เครื่องเล่นนะส่วนฝั่งขวาจะ control หน้าปัดเรือนไมล์ค่ะพี่นะมีตัว paddle shift ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเกียร์มือเนาะ กระจกปรับระบบออโต้ทั้ง 4 บานนะคะระบบ central lock อะไรพวกนี้ใช้งานได้จริงชัดเจนหมดเลยค่ะพี่ด้านในคือสภาพสวยงามนะแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยค่ะพี่จ๋าสำหรับคันนี้ นี่ นะคะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีขาวเดิมๆโรงงานค่ะนะคะหนังเดิมๆดิบๆอย่างนี้สดๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋าได้ตัวรถสภาพเดิมโรงงานทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งนอกและข้างในนะคะ โครงสร้างขอบประตูพี่เห็นไหมฮะว่าจะเป็นรอยน็อตพวกนี้นะคือสภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ไม่มีร่องรอยการชนหนักตะแคงคว่ำแน่นอนนะพี่นะนี่ สวยงามหมดค่ะนะคะน็อตขอบประตูน็อตประตูฝั่งคนขับเห็นไหมคะพี่หัวน็อตคือสวยงามทุกจุดเลยนะรับประกันเลยค่ะว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% คันนี้นะ949,000 บาทไมล์ 50,000 กิโล Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V ขับ 2 นะคะปี 18.19 สำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางนะคะตัวเบาะก็คือหนังแท้เหมือนกันนะสภาพสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่เบาะหนังสวยๆเดิมๆอย่างนี้โรงงานอย่างนี้เลยค่ะสำหรับท่านไหนสนใจคันนี้นะรีบเลยเนาะ ด้านหลังที่นั่งผู้โดยสารนะคะมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้าน2ตำแหน่งนะพี่นะ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันค่ะนะคะฟิล์มรอบคันเรียบร้อยเนาะฟิล์มประมาณ 60-40 รอบคันพร้อมกับตัวกันสาดตรงรุ่นนะคะ นี่ค่ะหลังคาสวยๆเนียนๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ สำหรับไฟท้ายนะคะคันนี้เป็นไฟท้าย LED เรียบร้อยนะเจ้าของเดิมก็ใส่กรอบโคมไฟมาสีดำค่อนข้างสวยงามแล้วก็ดุเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง2ตำแหน่งพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังเท่ๆอย่างนี้เลย ประตูนะคะที่5ด้านหลังนะเป็นประตูไฟฟ้านะคะพี่แค่คลิกเปิดแล้วนี่เลยค่ะ ไม่มีเสียงหอนเนาะพี่นะตัวโครงสร้างสวยๆเลยนะคะพวกรอยน็อตพวกนี้เห็นไหมคะพี่น็อตไม่เคยขยับนะตัวโครงสร้างด้านหลังเดิมๆโรงงานแน่นอนไม่มีการชนหนักนะคะไม่เคยชนด้านท้าย 100% คันนี้นะคะไม่เคยถอดทำสีค่ะตัวโครงสร้างคือสวยสมบูรณ์มากๆนะคะว่าจะเป็นพวกรอยเม็ดอาร์คพวกนี้พี่เห็นไหมนะคะเดิมๆหมดเลย นี่ สำหรับคันนี้นะคะตัว Toyota Fortuner นะคะ 2.4 ขับ 2 ปี 2018.19 คันนี้นะคะไม่ใช้งานไปเพียง 52,000 กิโลนะกับราคา 949,000 บาทคุ้มค่าแน่นอนนะคะจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ไปเลยพี่นะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนประมาณ 18,000 บาทต่อเดือนนะคะดอกเบี้ย 2.79% โคตรถูก ได้รถดีไมล์น้อยดอกเบี้ยถูกมากๆค่ะพี่คันนี้นะ มาลองรถมาลองขับได้เลยค่ะที่มีนบุรีเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานครค่ะ นี่เลยนะคะให้ดูกันชัดๆเลยนะพี่นะ เบาะคือสวยงามทุกเบาะนะคะเบาะไม่แทบไม่มีตำหนิเลยนะพี่คันนี้สนใจนะคะอยากได้สำเนารถไปเช็คประวัติศูนย์พี่ขอกับทางเอมมี่ได้เลยนะทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวขอตัวสำเนาให้นะคะเอาไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยพี่ นี่ นี่ค่ะสำหรับคันนี้นะ รีบเลยสนใจจองก่อนได้ก่อนแน่นอนตัว Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V ไมล์ 50,000 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเอมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะ เราได้มาอยู่ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันแล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะพี่ เครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีนะคะ สภาพเครื่องยนต์คือค่อนข้างใหม่เลยนะพี่นะ พวกหัวน็อตแต่ละจุดคือสภาพเดิมศูนย์โรงงานหมดเลยพี่ไม่เคยถูกการผ่าการแกะห้องเครื่องนะคะ รอยแต้มสีแต่ละจุดรอยมาร์กแต่ละจุดคือเดิมๆหมดเลยพี่คันนี้นะ เลขตัวเครื่องตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนค่ะพี่จ๋าสามารถตรวจสอบได้เลยนะ ร่องรอยสนิมร่องรอยการจมน้ำไม่มี 100%ค่ะพี่ รถคันนี้ไม่เคยถูกการซ่อมเครื่องผ่าเครื่องมานะพี่นะ เครื่องยนต์ใสสะอาดอย่างนี้เลยค่ะพี่ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันเครื่องค่ะ นะตัวโครงสร้างแต่ละจุดคือเดิมๆหมดเลยนะพี่นะ ให้ดู น็อตฝากระโปรงพี่เห็นไหมคะนี่เลยน็อตฝากระโปรงเดิมๆโรงงานอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะพี่ นะฮะน็อตแต่ละจุดสวยๆหมดเลยนะพี่นะคันนี้ ตัวคานหน้านะคะคานหน้าสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะไม่มีการชนหนังตัวคานหน้าแน่นอนค่ะพี่รับประกันทั้งหมดทั้งตัวรถเลยค่ะนะคะไม่มีการย้อมแมวขายคุณลูกค้าแน่นอนนะ ฝากระโปรงสติ๊กเกอร์ต่างๆจากทางโรงงานนะคะเม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตแต่ละจุดคือสภาพสวยสมบูรณ์หมดเลยพี่นะ แผ่นกันความร้อนนะคะเห็นไหมนี่สภาพดีมากๆสำหรับตัวนี้เนาะ ไมล์ 50,000 กิโลค่ะนะคะแทบจะไม่มีผลเสียกับตัวห้องเครื่องเลยคันนี้ นะใครสนใจรุ่นนี้คันนี้รีบเลยนะเดี๋ยวของเหลือดูแลให้ใหม่หมดแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่หมดค่ะ สำหรับท่านไหนเนี่ยฮะสนใจตัว Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V ขับ 2 สีขาวคันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งเท่ๆอย่างนี้รอบคันค่ะ ตัวนี้ปี 18.19 ไมล์ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะกับราคาพิเศษเลย 949,000 บาท จะไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่จ๋าผ่อนสบายๆประมาณ 17,000 ปลายๆต่อเดือนนะพี่นะฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ค่ะ คันนี้สนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 096 725 2736 ค่ะพี่ เบอร์เอมี่ไลน์ก็ได้นะคะ หรือโทรมาได้เลยนะ ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งลิงก์ ID ไลน์กับเบอร์โทรค่ะพี่ มาชมรถมาลองขับได้เลยนะ ลูกค้าต่างจังหวัดซื้อได้ทุกจังหวัดนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยพี่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะพี่จ๋าเนาะก่อนจากกันวันนี้นะคะเอมมี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะเอมมี่รีวิวอะไรให้ดูอีกนะคะฝากติดตามชมด้วยนะสำหรับวันนี้เอมมี่ก็ขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ